สวัสดีทุกท่าน ทีมงานเราก็จะมากินข้าวกินปลานะท่านหลังจากเถียงกันอยู่ตั้งนานนะครับ ว่าใครเต็มบาทไม่เต็มบาท กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดเป็นบา ภาษา
สรุปตอนนี้ยังไม่ลงตัว
เถียงกัน ผู้ใดเป็นมาดามบอก
การเรา
บอกผู้ใดจ้ะ
อะไรไม่ลงตัว
กันสองคนนี่แหละเถียงกันเรื่องเต็มบ่เต็มนี่ล่ะ เถียงกันอยู่ แนวเดียวนี่
เดี๋ยวแต่
ชงกาแฟเรียบร้อยแล้วนะ
กินข้าวเต็มเต็มเต็มแล้วแต่
ให้มันเย็นก่อนมันเย็น
ตอนนี้โอ้โหแล้วว่าจะใครเต็มบ่เต็มนี่
ไม่ซ้ำเลย
มาดามก็กำลังชงกาแฟอยู่
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
กินไก่นะ
เสร็จแล้วโอ
เรียบร้อย
้
กาแฟเย็น
กาแฟเย็นนะท่าน
นี่มีนมเห็นไหมนี่นม
มาดามก็ชงกาแฟ
ทางขนมจีนเนาะ
ให้กับทีมงานกินจนตาเหลือกพละ
เฮ้ยนั่น
<laughs>
มี
อ่ะ
ทำทีละเบอร์บาท
ใครเลยยาขนมจีน
อันนี้ทีมงานเรา
ก็เอาขาตั้งกล้องไปทิ้งใส่
ทีมงานเก้าห้า
ไปพักหลายๆเนาะ
ยกพวก
ทีมงานมันเต็มบาทเนาะ
ทีมงานบัวพ่อปัว
พักอิสเร
ตัวฮะตัวกี้ขาตั้งกล้องไปลูก
ไม่เรื่องค่ะ
กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย กับข้าววันนี้ก็จะเป็นเมนู
ไม่ใช่กับเต็มเนาะ
ไปยัง
ทอดหมูนะท่านแล้วก็ ตำถั่วแล้วก็ผัดแตงผัดถั่ว แล้วก็ส้นตีน นะแล้วก็ส้นตีนไก่ <laughs> อ่ะ
เขามีอีกเนาะ
อิ่มเนาะ
แบ่งกันเป็นสองวงนะท่าน
คอยต้มเปื่อยเลยได้ตีนไก่น่ะ บ่แม่นว่านี่นะ
เบิ่งพญากูเพิ่นมายาว
ดูดเอาลึกๆเลย
เจ้า
โอ้แล้วกูกินนี่เป็น
ต้มเปื่อยจนละลายแล้ว
เป็นเจียวก็จริง
แม่เขาเหนียวแบ่งกิน
โอ้อันนี้กินดีฮะ เมื่อระบบอันนั้นนะ
อ๋อเขาก็แบ่งเท่ากันหมดแล้วเนาะเจ้าหายอย่าง
พอแล้วพอแล้ว
ทางนี้หลายคนเอา
กินโน่นอ่ะ
เรือไปละเนี่ยสิไปอิ่มกับเขาต้องบางหลาย คนเฮ็ดก็เฮ็ดแต่10 โมงคน
แอบพายเพิ่น
จนผ่าน
ลืมขาตั้งกล้องอยู่
โอ้ ห่อนเนาะ
มะนาวบุกินวะ
เปิดพัดลมจะหน่อยกันนะ
เยอะค่ะ
กินค่ะ
กินวะ เดี๋ยวบ่เห็นหน้าแต่ทักเรากินข้าว
พอดาวอิ่มแล้ว
กินข้าวบ่ลงวะ กินข้าวลงวะ เพิ่นอยู่ ไปนั่งใกล้ข้ามึง
ดูตัวมือร่างไก่
เออทายเรื่องนางยิ่งซักน้องเจ้าเนาะ
ก็ปรุงเร็วเลย
กินแกะ
ไปเป็นตัวอาหาร
หาทายที่บ้านไม่เจ้า
ไหนใครที่พี่ว่า
เออสิมั้ง
เก็บทั้งพี่ว่ามีมด
ผัดบวบได้บวบพาอาจารย์ปลูก เอากิน
อาจารย์เป็นคนปลูกมะบวบนะพี่น้องเอ้ยแต่เราเป็นคนกิน คนปลูกไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ปลูก
ต้นหงบานนี่เป็นมากเลยเบื้องรถบาน
กิน
ให้คนละต้นบานกินไม่ได้
กินจนหมดแล้วเข้าไป
อยู่ใต้มันเป็นของเราเขาก็เนี่ยนะไม่ได้ตู้
ปลูกไว้อาจารย์
ลึก
งานของเราเนาะ
หมากไปเนาะ
แต่เป็นหรือเปล่า
รวมมันหัวไปแล้ว
ลงไปถึงลึก ห้องเรา
เสียบลายเสียบลาย กินหลายเสียบลายเออ
ไปทางเบิ้ลได้ไหม
เป็นไงมันหนาขึ้นนั่งกินความขึ้นไปพร้อมมา
เบิ้ลกับเบิ้ลเลย
คืนบ่ลงหรอ
เบิ้ลไปเอาอะไรให้หมอน
อิ่มแล้วจังหวะอุโมงค์นี่เป็นบ่เปะ
ยิ้มกันนั่งเบื่อ
นั่งก็เบื่อโลกนะ
กันนั่งเขาก็เหรอ
คนโซ่ผู้เดียว
อย่าง
โซ่ผู้เดียว
เพื่อนอีก
ไม่แล้วแต่ตัดนั่งอยู่บ่
บ่ นั่งอยู่
โม่เนาะ
ละ
อิ่มแล้วมันอิ่มแล้วมันบ่อยาก
อิ่มบ่
อย่าอายบ่
มันบ่อยากบ่ายสามมันจะมากินไหม
พอดีเลยเจ๊ครับปากกับ
อันนี้เงื่อนบ่ายสามนี่ อันนี้เงื่อนบ่ายสามเลย
เรียกตัวแล้วก่อน
อยู่เงื่อนไหน
แม่เขาปามา
เขาเที่ยงบ่ได้กินนะ
ใบสามใบสี่
เจ้าไปกินต้องเนื้อไม่ใช่เขาอยากจะเรียกไว้แบบ
ถ้วยบ่เรียกเหรอ ล่างหมดแล้ว บ่เรียกเขาถ้วย
ว่ามันเป็นตัวอย่างชนะเนาะ
กินได้กินได้ให้กินนะ อย่าเบื่อโลกเลย เบื่อโลกไปบ่เต็มบาท สังเกตเอาราษฎรเลย
เรื่องยัง
ไปบ่เต็มเลือกเบิ่งเอา
เบิ่งเอาเนาะพิจารณาเอาเนาะ
พิจารณาเอาสายตาไปสายตามัน
เออเอา สรุปเต็มก็เต็มก็หู้แต่พิจารณา
แล้วแต่เบิ่งเอา
ประเมินเอาแต่ละคน95หรือ96
มา
สามถึง
95 96เบิ่งเอา
ลึงก็มี
สามถึง บ่เต็มบาทบ่ได้เลย
ล้นบาทอยู่
โมเมนตาซักและล่นบาท
เอาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหู
นี่
ตานูนะ98
เออ
เป็น99
ก่อนใจเกินร้อย
เกินนะ
มาสั่น
ตาซักเอ้ยโมเมนตาโกย97
เต็มร้อยผู้เดียวไป
บ่มีไผเต็มร้อย
มันสร้าง15
แต่ตียั่วนี่
เต็มร้อยไปอยู่นำกันได้ซุ่มนี่
วันย่ำมีลงท่านผู้ใดเป็นคนเอา
ตาซัก
ตาซักบ่
อืม คือหน่วยจ้า
บ่กล้าเอาลงท่าน
จ้า
การได้กัน
ไปงานใดก็ตามผู้นี้จะเป็นคนเอาลงท่านมาให้กิน ที่บ่หนาบ่ได้หนาพ่อไปเอา
อย่าอายเนาะ
แต่ว่าตาหนูนี่เด้
เอาอยู่ก็ต้องเอาแบบ
กิน
ตาหนูกินแต่อยู่ในงานเลยก็แล้วไปอยู่เงินจะกินก็กินบ่กินก็ยา
บ่เกี่ยวเนาะ
บอกเกี่ยวกัน ไปตายก็ตายยังก็ยังเงิน
ก๋วยเตี๋ยวหัว กินอิ่มก่อน
ไอ้เจ้าก็เห็นไอ้คนกองรับของลงทางเลยหรอ
ฮะ
ไอ้คนกองไอ้ยังของขึ้นมา
อีกองก้น
ไอ้กองคน
ผู้ใดอยู่นี่
คนกอง
มันบ่อยู่ มัน
ไปแล้ว
เมียบอกลิ
ลูกไก่ตะมุยนะ
มันไปแล้ว
ไข่ไปงู
เรื่องก้อน
แค่ยัง
เอาลุงท่านเอา
สารลงท่าน
บุเข้าไปส้นเข้าไปอึ้งทึก
เป็นบ้า
ยันบ่ได้
เมีย
เออเขาคน
เมียบักซักนะ
ย่าน
ผู้จักบักซักแงกมือนั่นมือกองก้อน
บอก
เมียมันซักนี่นะ
บอก
เป็นบ้า
เมียบอกลิดนะ
หนูมันย่านได้หนูหรือคนร้ายหนูบุบุเข้าไปได้
ไอ้บุเข้าไปตำเข้าไปอบมันยันตำบ่ได้ โอ้ย
ก่อนคนหลายบุบุเข้าไป
คอยอยู่บ่เขาแล้วก่อน
คือการกูคนร้ายคนนี้
ไปได้เอาเรื่องก่อนเลย บ่ได้งานด้านไปนั่นหรอก
ไอ้ยันตำบ่ได้เอาแล้วเอาอีกเอาแล้วเอาอีก
คอยจนบ่เขาแล้วก่อนอยู่บ้านเขาเลย เอารถช่วยมาเหยียบพ่อเขาเอาซะก่อน
กูก็ดี
เอาเลย
คนร้าย แต่หนูตีนไก่แทะได้เลยมันละลายแล้วละลายในปากเลย
จับแงกแล้ว บ่ต้องรูดเลยยังมันละลายออกเองเลยคือไอติมเนี่ย
ห่วย คักแต่บ้านเนี่ย
ต้มเปื่อยเนาะ
ก้างมันจะถิ่มไหนว่าเปื่อย
เปื่อยอยู่นะคะ
ลึกคือง่วงด้วย
เปื่อย
มีไม่หัวหน้าเอ้ยอย่าเขินนะ ไม่อย่าเขินนะ
เดี๋ยวจะทักบอก
เป็นมาดามอ่ะ
บ่ได้ปืนแล้ว
ยักเราว่าเป็นบ้า
ลูกให้เป็นบาทเลย
ไม่ซักเหรอ
เราเดี๋ยว
คนเขินบอกไปในบัตรในว่าเป็นบ้าเอง ว่า
มาอ๋อ
เจ้าของตัวเผาเรา
อ๋อว่าผมทั้งหลอก
นี่ใช้กับบ้าเราเลยคน
มันใส่กับปลาได้หมดเลยเนาะ
ไอ้กูทำได้ออดหรอวะเรื่องเขาที่
บ้ายังข่อย
เดี๋ยว
บ้าอาหาร ไปกินเกินแล้วเท่กินเรื่อง ว่ามากินแล้วไปเลย
ได้
งานไม่ได้กินนะ
เอามาแล้ว
มาเป็นเรื่องได้พัฒนาให้เลยแบบนั้น
ล้างมือจนจะมาท่าน
วางมือ
นั่นแหละมันทางเขา
ไปมาจะไปกินแล้วเขาว่า มัมก็แล้วเว้ย
จะเรียนอาจารย์เนาะ
ตักนี้
พอแล้วอิ่มแล้วข่อย
มันจะบอกไปนะมันเฒ่าเลยนะ
ไปตักเอาได้ใครหิวไปกินบ่อิ่มนะเขาจะหมอ
มัน มันเล็กหน่อยนั่นน่ะ
เออมึงนี่น้อยมึงที่น้อยขวบนึงมึงหัน
แต่เอาเมียได้ลูกเลยปานเนี่ย อย่าบอกเรา
บ่เป็นอุ้มหลานหรอวะ
โยจะอุ้มละอุ้มเลนพูดแล้ว
เด่นๆนั่นน่ะเด่นๆอันนั้นลูกแล้ว ไม่บอกหรอกก็ขี้เกียจ
โอ้โหลีตัวนี้
โอ้ยมันบ่พอ ล้น
มันบ่ล้นบ่แม่งแต่มันบ่พอลีเลยนี่
เจ้าคนละล้น
ผู้ใดบ่พอ
ไปจัก
บักเป็ด
ผู้ใดปกติก็แน่
ไปจักไปจัก
เออ ลุงนี่กูนี่แหละ
ไปเรือแล้วก่อน
เอาเรายอมรับเราเลยเต็มเลย
มันน่ะมันย้อนของหามันหมดแหละทั้งบ่เต็มทั้งบ้า ย้อนหาบ่เป็ดหมดแหละ
บักเป็ดนะ
มันก็มันจะเป็น
ไปเซเอาไว้อยู่กะละมังเถอะโลด
มันเกินร้อยแล้ว
บ่เป็นหยังกินให้หมดได้จะหนู อันใดเรือ เจ็ดหมาเนี่ย
จอมบุก
ฮะ
ใจเกินร้อย
จอมบุก
หมอ
ไปบางประตู
ไปยอดไปไหม
โอ้ลี
ไปยอดไปช่วย ไม่เงินกันไหนที่จะดงจะเอาจังตี
เยอะเลยหลายคน
แจ้งไหนก็ดงเขา
โอ้โหโอ้โห ม่วงทุกหลายบ่
จักผู้ใดมา
อยู่เพื่อนกับลนกองทะเลมัน
บ่น้องง่วงยายป้อยคือบ่เก็บมา
บ่แซ่บ ม่วงไข่บ่แซ่บ
เฮ้ย
คือเนาะ